สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่ในช่องทับทิมคนสวย ตอนนี้เราก็จะไปเล่นเกม Roblox นะคะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า กระโดดกระโดดกระโดด เมื่อไหร่จะถึงเราเป็นชาติ โหทุกคนทำไมจุด save มัน กระโดดข้ามอ่ะ ไม่เป็นไร มีเสียงเดินด้วย อืม สูงมากเลยนะคะทุกคน โหว่าเสียว นี่คือข้างล่าง มีคนปีนด้วย เราอย่าปีนแค่สีเขียว เฮ้เจ้าหนังสือ เธอคิดว่าเธอทำอะไรได้บ้าง อ๋อ ฉันคิดว่า ฉันคงจะเออช่วยเธอให้บินได้ บินได้งั้นเหรอ อ่าฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อ <coughs> ได้เลย ทับทิมเสียงแหงนะทุกคน เฮ้ย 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 อืมอยู่ที่เออ เออเกือบ เราก็จะขึ้นบันไดสีลุง ที่ไม่มีใครเหมือนเออตก <coughs> ทับทิมเสียงแหก ทับทิมก็ตกทับทิมขี้เกียจอันนั้นไหม ไม่ใช่ทับทิมเป็นไวรัสโควิด เราเล่นกัน อุ้ย ดิ้งดึงดิ้งน่ะ เอือ ร้อนนี่ <coughs> ทับทิมไม่ได้เป็นไวรัสโควิดนะคะ ทับทิมแค่พูดเฉยๆ อืม นี่คือตัวทับทิมนะคะ เราต้องไปอีกไกล เลย โอ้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  ไปทางไหนดีทางนี้ นี่นะทุกคน นี่ทับทิมก็ กำลังกระโดดอยู่นะคะทุกคน เอือ ได้ยินเสียงดังมาก นี่ทุกคนดูทับทิม ทับทิมปรับเสียงลงแล้วนะ เอาทุกคนทับทิมยังตาย วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ